สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 25 กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ลงแข่งขันเพียงแค่คู่เดียว และปรากฏว่าไบรตันเอาชนะเชลซีไปได้ 3-0 โดยไบรตันได้ประตูจากมิโตมะนาทีที่ 27 อีก 2 ประตูได้มาจากมินเตนาทีที่ 38 และ 63 ไปดูกันที่ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 25 ค่ะ ลิเวอร์พูลนั้นยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะคะ จากการลงแข่งไป 24 นัดมี 57 แต้ม อาร์เซนอลอันดับที่ 2 ค่ะ 24 นัด 50 แต้ม ช่องว่างระหว่างคะแนนเนี่ยทิ้งห่างเป็น 7 แต้มด้วยกันนะคะ ส่วนอันดับ 3 Nottingham Forest 24 นัดมี 47 แต้ม เชลซีอยู่ในอันดับที่ 4 ค่ะ หลังจากที่ไม่สามารถจะเก็บแต้มได้ 25 นัดพวกเขามี 43 แต้มเท่าเดิม ขณะที่อันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 24 นัดมี 41 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 6 นะคะ คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ส่วนอันดับที่ 7 บอร์นมัธ 24 นัดมี 40 แต้ม อันดับที่ 8 คือไบรตันหลังจากที่เก็บ 3 แต้มได้ทำให้ตอนนี้พวกเขาลงแข่งไป 25 นัดมี 37 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 9 คือแอสตันวิลล่า แต่ว่าทางด้านของวิลล่าแข่งน้อยกว่าอยู่ 1 นัดนะคะ ส่วนอันดับที่ 10 คือฟูแล่ม 24 นัดมี 36 แต้ม เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 11 24 นัดมี 30 แต้มค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ 13 24 นัดมี 29 แต้ม อันดับ 14 สเปอร์ 24 นัดมี 27 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 15 คือเอเวอร์ตัน และอันดับที่ 16 คือเวสต์แฮม อันดับที่ 17 วูฟแฮมตันมี 19 แต้ม อันดับที่ 18 เลสเตอร์ซิตี้มี 17 แต้ม อันดับที่ 19 อิปสวิชทาวน์มี 16 แต้ม และอันดับที่ 20 คือเซาท์แฮมป์ตันมี 9 แต้มค่ะ ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันคืนวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 เลสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอลในเวลา 19:30 น.ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา 22 นาฬิกาเวสต์แฮมพบเบรนท์ฟอร์ด เซาท์แฮมป์ตันพบบอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ฟูแล่มพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แอสตันวิลล่าพบอิปสวิชทาวน์ ขณะที่คริสตัลพาเลซจะลงสนามพบกับเอเวอร์ตันในเวลา 24:30 น.วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ลิเวอร์พูลพบวูฟแฮมป์ตันในเวลา 21 นาฬิกาและสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา 23:30 น.ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ